พี่น้องรถเวียดเพิ่นกำลังถอยเข้ามา เขามาเอาควาย
ยันแมวติดกูไหม
โอ้ตรง มันเป็นรถพ่วงเขายากจังหน่อยพี่น้อง แต่ว่าคนขับต้องฝีมือเลยเพราะข้างหน้ามีต้นดูได้ตัวหนึ่ง เนาะ โอ้หักศอกก็ได้เนาะ ถอยหักศอกเลยพี่น้อง
มันก็ทำครับ
ฮะ
มันขับง่ายอยู่ได้ขั้นนั้น
โอ้จักแล้วแล้วที่เอาแดกแฟนบ่ไปเด้ โอ้มาอะไรเลยพี่น้อง
แม่มันเขาพี่ยังว่ามัน
เนาะ ต้องเอาลูกไปฟังนี่ โอ้
แต่วันนี้เขาสวดแล้วเขาจังเรียนเมียนของนี่
ต้องเดินอีกเด้นี่บ่ได้เด้นี่ เนาะ พอมันเป็นหักก็เด้มันหักแห้งโพด
เวียงบ่ได้
หักแห้งโพด บ่ได้พี่น้องเขาบ่ได้ถอยไหม
จริงจะได้
ที่มันแคบ บ่ได้เขาลูกเขา ที่แรกบ่ได้
ต้องเบียด
มันฆ่าต้นดูต้นคือบ่ออกซะ คือเพิ่นแพงไว้อยู่ เนาะ บ่ได้พี่น้องเขาบ่ได้ เอาไหมถอยไหม มาลุ้นมึงว่าสิได้บ่
ต้องเบียดเขา เบียดเขา
โอ้เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนขับ
เขาตีนงอคู่
บ่ผ่านพี่น้องคนขับ <laughs> ให้ลูกน้องไปขับบัดนี้เนาะ ลูกพี่เอาเขาบ่ได้เอาเบิ่งเบิ่งลูกน้องเบิ่ง
มือนี้มือสอง
มือสองนี่นั่นน่ะนี่ลูกพี่ใหญ่ได้หมอนี่ เปลี่ยนโซเฟอร์พี่น้อง มันเออ มันต้องเอาแม่มันเบียดกองลูกมันเบียดกองไม่เบียดกองดินเนาะ ข้างหน้าพันมีรถปิกอัพแล้วบัด อ๋อเข้ายากได้พี่น้อง ต้องใส่ฝีมือหลายเติบเด้ เอาเบิ่งมือสองเฮ็ดได้เขาเลยบ่บ่ได้ เดินหน้าอีกเนาะ มันฆ่าต้นไม้สองต้นนี่แล้วข้างหน้ามันนะพี่น้อง
ตัวก็แหลกมาเลยได้เยอะลูก
หายากมะ เอาลูกเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหม่องเนาะ
เปลี่ยนลูก
มันบ่คือเขาคิดเด้จังเจ้า ว่ามันจะเอาลูกเขา มามาบัดนี้ ยังบ่ได้อีก พอได้แล้วบัดนี้มายาวมา
ยันแม่นเวียงไปที่ตรง
ยาวมา คือหล่อจังหน่อยเนาะแม่มันเนาะ แม่นบ่ล่ะ <laughs> เอาคิดว่าจะขึ้นหล่อแม่บ่แม่นได้มันต้อง
ยกล้อ
โอ้ มาบัดนี่คือสิคืออยู่ดอกบัดนี่
ยกล้อ
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว รถพ่วงเอาเขามันบ่ได้ง่ายไปไหนเด้อพี่น้องเด้อ คิดว่าผ่านเนาะ โอ้ลูกน้องนี่ผ่านเนาะ ลูกพี่เอาเขาอะไรลูกน้องเอาเขาได้เซยไป <laughs> นี่ลูกพี่ใหญ่เพิ่น เออลูกพี่ใหญ่เพิ่นเอาเขาอะไร มาเลยบาดเนี่ยเขายาวมาเลย เอายังเดินอีกอยู่ โอ้รอน่ะยกไปรอหนึ่งเนาะ
อืมบ่ยกบ่ได้
มันยาวพี่น้องมันเลยเขายากจังหน่อย ถ้าสถานที่มันแคบจังหน่อย มันยาวมันรถพ่วงมัน ฆ่าต้นไม้สองต้นนั่นแหละนะมันเอาเขายากจังหน่อย แต่ว่าลูกน้องเอาฝีมือดีอยู่ลูกน้องก็เลย ลูกพี่เอาเขาอะไรลูกน้องเขาได้เสย มามาเข้ามา ฮะ บ่ได้อีก
เข้าบ่ได้สองคันเข้าได้อยู่คันคันที่สอง
หลมหลมหลม
คูณเขามันสิขยับ
บ่ มามาหลุ่นบ้างเออได้การเที่ยงที่ดีได้บ่นี่ ขึ้นล้อเข้ามา โอ้ กายแล้วนั่น เรียบร้อยเลย ได้ได้ได้ มันกายยังวะนิดเดียว ชึบเรียบร้อยเลยบ่ล็อกไว้เลย เวียดนามเข้าท่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องอันเบอร์นี้มาซื้ออยู่ทั้งตลาด อ่ากุดเรือค่ำพี่น้องคือควายเทิงควายเทิงว่า แต่ว่าควายมันบ่หลายดอกพี่น้องได้บ่หลาย แต่เพิ่นกำลังลำเลียงขึ้นพี่น้อง มาหลุดเบิ่งว่ามันสิได้เต็มพ่วงบ่ แต่ว่าเวียดเขาสอง สองสองขั้นพี่น้องแต่ว่าขั้นนั้นได้ตัว ขั้นนั้นก็ของเวียดได้ได้งัวได้ควาย ได้ควายสามตัวพี่น้องขั้นนั้น ซื้อบ่เก่ง แต่มาเบิ่งเวียดนี่ได้ยักตัวพี่น้องนี่สิได้หลายดอกเพราะผมว่าเขาเจ้าซื้อราคาสูง กำลังลำเลียงขึ้นพี่น้อง เพราะว่าควายช่วงนี้มันก็อยากหน่อยแน่จักหน่อยแล้ว แต่ว่าก็ได้คือเก่านั่นแหละพี่น้อง เพิ่นกำลังลำเลียงขึ้นอยู่ ควายก็เริ่มเบิดเลยล่ะเขาเจ้าซื้อขนออกไปประเทศนอก ก็เริ่มหน่อยลงแล้วแต่ว่าราคาก็ยังคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ราคายังถือคือเก่าพี่น้องเพราะว่ามันจังไดล่ะพระเจ้าก็บ่ซื้อแพงเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดี เศรษฐกิจทั่วโลกพี่น้องมันบ่ค่อยดีคือกันทั้งเขาก็ได้เขาก็บ่กล้าซื้อแพงไปขายมันเขาก็บ่ขายยากคือกัน แต่ว่าก็ยังดีพอได้ขายอยู่พี่น้อง นี่เวียดนามก็ซื้อให้ตลอดละมาซื้อทุกนัดผู้ใดมีงัวมีควายเอาเขามาได้พี่น้องตลาดกุลค่ำมีเวียดเขามาเดี๋ยว นี่กำลังเพิ่นกำลังเอาขึ้นรถอยู่พี่น้องมาเบิ่งว่าเพิ่นได้หลายเป็นไดมื้อนี้ โอ้นี่ได้หลายพี่น้องเวียดนามมื้อนี้ล่อขึ้นเต็มท้ายรถนึง นี่พี่น้อง กำลังลำเลียงขึ้นรถอยู่คาดว่าสิเต็มพ่วงอยู่ ได้หลายมื้อนี้ควายหลายอยู่ ไปขนไป ขนไปหลายๆมันเป็นเบิด มันยังสิได้ราคาต่อไปเดี๋ยวมันยังหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ลดหน่อยลงแล้วล่ะเหลือบ่หลายแล้วล่ะอีบ่โดนก็คาดว่าสิเบิดอยู่พี่น้อง